สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตราคาของ iPhone กันสำหรับคลิปวันนี้ผมมี iPhone ราคาประหยัดนะครับ คลิปนี้บอกเลยว่าเหมาะกับคนที่อยากจะใช้ iPhone หรือว่าอยากจะซื้อ iPhone นะครับ แต่ว่ามีงบที่จำกัด เดี๋ยวในวันนี้ผมมีโปรโมชั่นนะครับ ทั้งราคาเครื่องเปล่า แล้วก็เครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ มาให้กับทุกท่านได้ดูเป็นข้อมูลเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อ iPhone ราคาประหยัด ซึ่งก็จะมีมาให้อัปเดตกัน 2 รุ่นเลยนะครับ รุ่นแรกจะเป็น iPhone 7 นะครับ ที่ตอนนี้สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 1,990 บาทเท่านั้น แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็น iPhone 6s นะครับ เริ่มต้น 990 บาท ซึ่งจะเป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ทั้ง iPhone 7 แล้วก็ iPhone 6s ถ้าถามว่า iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ในปี 2020 ยังน่าซื้อมาใช้ไหมนะครับ ต้องบอกเลยว่าก็ยังเป็น iPhone ที่ถ้าเราไม่คิดอะไรมากนะครับ ซื้อมาใช้งานสัก 1-2 ปี รับรองว่าไม่มีปัญหานะครับ ทั้ง iPhone 6s แล้วก็ iPhone 7 ที่สำคัญสำหรับ iPhone 7 นะครับ ยังเป็น iPhone รุ่นแรกที่กันน้ำได้ด้วย ในส่วนของสเปคต่างๆ ก็ยังสามารถใช้งานได้แบบลื่นไหล ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ถ้าท่านอยากจะซื้อ iPhone 6s หรือว่า iPhone 7 วันนี้เราจะมาดูทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรนะครับ อย่างที่บอกไปเครื่องเปล่าจะเป็นเครื่องที่เราซื้อไปแล้วเราสามารถใส่ได้ทุกซิมนะครับ เหมาะกับคนที่ไม่อยากจะมีสัญญาผูกมัดกับค่ายมือถือนะครับ เราจะซื้อไปใส่ซิมแบบเติมเงินที่เรามีอยู่หรือว่าแบบรายเดือนที่เรามีอยู่ก็ได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็จะมีมาให้ดูทั้งราคาเครื่องศูนย์ไทยนะครับ แล้วก็เครื่องศูนย์นอก ในเรื่องของราคานั้นก็จะต่างกันอยู่บ้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะชอบแบบไหน ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็เลือกเป็นเครื่องศูนย์นอกก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ไปเริ่มต้นดูกันก่อนเลยที่ iPhone 7 นะครับ เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย ซึ่งตอนนี้บอกเลยนะครับว่ามีการลดราคาลงมาให้เยอะพอสมควร เป็นของเว็บไซต์ Lazada นะครับ ซึ่งจัดจำหน่ายโดยร้าน Banana IT นะครับ มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้ 100% สำหรับ iPhone 7 รุ่นความจุ 32 กิกนะครับ ตอนนี้ลดราคาเหลือ 8,998 บาท ราคานี้ต้องบอกเลยว่าลดให้เยอะจริงๆนะครับ ใครอยากจะซื้อ iPhone 7 สำหรับของร้าน Banana IT นะครับ ดูคลิปนี้จบกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ หรือว่าสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงความคิดเห็นด้านบนสุด นี่เป็น iPhone 7 เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ 8,998 บาทเท่านั้น ซื้อไปแล้วเราใส่ได้ทุกซิมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเติมเงินหรือว่าแบบรายเดือน ส่วนคนที่อยากจะได้ราคาถูกลงไปอีกนะครับ ก็เป็นร้านนี้เลยสำหรับ iPhone 7 ความจุ 32 กิกนะครับ ประกัน 1 ปีเต็ม จากราคาปกติ 10,890 บาทนะครับลดเหลือ 7,000 บาทเท่านั้นมีให้เลือกอยู่ประมาณ 5 สีนะครับนี่เป็นความจุ 32 กิกสำหรับการชำระเงินเก็บเงินปลายทางได้นะครับเปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 7 วัน เงื่อนไขการเปลี่ยนคืนเป็นไปตามที่ Lazada กำหนดมีประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ 7,000 บาทเท่านั้น iPhone 7 ความจุ 32 กิกกดสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็ผ่านไปแล้ว 2 ล้านนะครับสำหรับ iPhone 7 ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย ไปดูกันต่อเลยที่เว็บไซต์ Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 7 สำหรับร้านแรกเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ 13,900 บาท ลดเหลือ 9,660 บาทนะครับมีประกันของศูนย์ Apple 1 ปีเต็ม ราคาก็จะแพงกว่าทางด้าน Lazada อยู่ประมาณหนึ่งนะครับถ้าใครที่กดเข้าไปสั่งซื้อของ Lazada แล้วของหมดก็สามารถเลือกซื้อที่ร้านนี้ได้นะครับ 9,660 บาทเท่านั้น iPhone 7 จาก Shopee นะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกัน 1 ปีเต็ม ส่วนคนที่อยากจะได้ราคาประหยัดนะครับร้านนี้ก็ลดราคาให้เหมือนกันสำหรับ iPhone 7 ความจุ 32 กิกเป็นเครื่องใหม่แท้นะครับประกัน 1 ปีเต็ม จากราคาปกติ 13,300 บาทนะครับลดเหลือ 8,319 บาทสำหรับร้านนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องนอกนะครับแต่ว่าก็มีประกันให้ 1 ปีเหมือนกัน ถ้าอยากจะซื้อไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ 8,319 บาทสำหรับ iPhone 7 ความจุ 32 กิกจาก Shopee นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดเลยนะครับของ iPhone 7 ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ท่านชอบร้านไหนก็สั่งซื้อได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิป หรือว่าถ้าอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ ทุกรุ่นที่ผมบอกมาใส่ได้ทุกซิมนะครับไม่ว่าจะเป็น AIS True หรือว่า DTAC ซื้อไปแล้วไม่ต้องกังวลใจนะครับมีประกันให้ทุกร้าน เดี๋ยวเราไปดูราคาของ iPhone 6s กันบ้างนะครับเผื่อคนที่อยากจะทราบราคาในเดือนพฤษภาคม ไปเริ่มต้นดูกันที่ความจุ 64 กิกนะครับสำหรับ iPhone 6s เป็นเครื่องใหม่แท้นะครับประกันร้าน 1 ปี จากราคาปกติ 13,900 บาท ลดเหลือ 5,459 บาท มีให้เลือกอยู่ 4 สีนะครับซึ่งร้านนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องนอกเหมือนกัน แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าเขาก็มีประกันให้นะครับเราซื้อไปแล้วมีปัญหาเขาก็เคลมหรือว่าเปลี่ยนเครื่องให้เรา ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสก็สั่งซื้อกันได้นะครับ 5,459 บาทสำหรับความจุ 64 กิกนะครับส่วนอีกร้านหนึ่งสำหรับ iPhone 6s ความจุ 32 กิกเหมือนกันนะครับเป็นของเว็บไซต์ Shopee ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องแท้โมเดลไทยนะครับรับประกันศูนย์ iCare 1 ปีเต็ม แต่ว่าจะรองรับเฉพาะเครือข่าย True Move H เท่านั้นสำหรับ iPhone 6s ความจุ 32 กิกนะครับลดราคาเหลือ 4,452 บาท ซึ่งถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับกดเข้าไปดูรีวิวกันก่อนได้ หรือว่าจะแชทสอบถามกับทางร้านก่อนได้ ผมเพียงแต่นำข้อมูลมานำเสนอให้กับทุกท่านได้เลือกซื้อกันเท่านั้นนะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรก็แนะนำให้สอบถามกับทางร้านโดยตรงก่อนที่จะทำการสั่งซื้อนะครับส่วนร้านสุดท้ายเป็นของเว็บไซต์ Lazada นะครับ iPhone 6s เครื่องแท้ 100% ซื้อวันนี้มีเคสแล้วก็ฟิล์มแถมให้นะครับจากราคาปกติ 9,990 บาท ลดเหลือ 4,699 บาท ซึ่งก็น่าจะเป็นเครื่องนอกนะครับสำหรับร้านนี้มีประกันให้ 3 เดือนเท่านั้น แล้วก็เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ใครที่มีงบจำกัดก็สามารถเลือกซื้อที่ร้านนี้ได้ 4,699 บาท ใส่ได้ทุกซิมนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดทั้ง iPhone 7 แล้วก็ iPhone 6s ในปลายเดือนพฤษภาคมปี 2563 นะครับ ซึ่งผมก็ได้รวบรวมเอาร้านที่น่าสนใจที่สุดมาให้กับทุกท่านได้ใช้เป็นข้อมูล เพื่อที่จะตัดสินใจซื้อทั้ง iPhone 7 แล้วก็ iPhone 6s แบบเครื่องเปล่านะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรของ iPhone ทั้ง 2 รุ่น เดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ เริ่มต้นกันที่ iPhone 7 สำหรับค่าย True Move H ปัจจุบันมีขายอยู่เพียงแค่รุ่นที่ใส่ได้เฉพาะซิม True Move H เท่านั้นนะครับ ความจุ 32 กิกสำหรับสีที่มีให้เลือกก็มี 2 สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีทอง ราคาเครื่องเปล่าตอนนี้ขายอยู่ที่ 12,500 บาทสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ซื้อได้ในราคา 1,990 บาทนะครับ ซึ่งในส่วนของโปรอินเทอร์เน็ตก็จะเริ่มต้นที่ 1,099 บาทต่อเดือนนะครับ จ่ายเฉพาะค่าเครื่องก็คือ 1,990 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ถ้าใครที่อยากจะดูโปรโมชั่นแบบละเอียดก็สามารถย้อนกลับไปดูได้จากคลิปในช่องของเราสำหรับ iPhone 7 ในการซื้อเครื่องพร้อมโปรเริ่มต้น 1,990 บาทนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเป็น iPhone 6s นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่ใส่ได้เฉพาะซิม True เท่านั้น ความจุ 32 กิกนะครับ มีให้เลือกอยู่ 3 สี ราคาเครื่องเปล่าตอนนี้เหลือ 9,500 บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่ ก็สามารถซื้อได้ในราคา 990 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้านะครับ บอกเลยว่าเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มมากๆ ซื้อได้ในราคา 990 บาทเท่านั้น ไม่ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้านะครับ เตรียมเงินไปเพียงแค่ 1,000 บาท ก็มีทอนมาให้ 10 บาทนะครับสำหรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่จะมีให้เราเลือกก็จะมีอยู่หลายโปรนะครับ เริ่มต้นเป็นรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือน ก็ซื้อ iPhone 6s ได้ที่ราคา 990 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตของโปร 1,099 บาทก็ให้มาใช้ไม่อั้นเราก็ไม่ลด speed เลยนะครับ ค่าโทรก็ให้มาประมาณ 650 นาทีประมาณนี้นะครับ นี่เป็นการยกตัวอย่างของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ อีก 2 โปรก็จะเป็นโปร 899 แล้วก็โปร 599 นะครับ รายละเอียดก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็น ซึ่งถ้าใครอยากจะทราบรายละเอียดของโปรไหน หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องเปล่า หรือว่าการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับ iPhone 7 แล้วก็ iPhone 6s นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการสรุปราคาทั้งหมดนะครับ ทั้ง iPhone 7 แล้วก็ iPhone 6s ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปร ที่ผมได้สรุปมาให้กับทุกท่านได้ดู เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการซื้อกันนะครับสำหรับคนที่มีงบจำกัดก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้เพื่อที่จะตัดสินใจซื้อได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องเรามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะกลับมาเจอกันใหม่อีกทีกับโปรโมชั่น iPhone ในรุ่นอื่นๆ ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ